คุณเคยมีอาการหดหู่ ซึมเศร้า วิตกกังวลบ้างไหมคะ แล้วปกติคุณจัดการกับอารมณ์พวกนี้ยังไงคะ เนื้อหาวันนี้นะคะมาจาก TED Talk เช่นเคยนะ This could be why you are depressed or anxious โดยคุณโจฮานฮารินะคะ คุณรู้ไหมคะว่าสาเหตุหลักๆสำคัญเลยที่ทำให้เราเป็น depressed หรือ anxiety หรือมีอาการหดหู่ หรือว่าเครียดซึมเศร้านะคะ จริงๆแล้วอะค่ะมาจากไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิตของเรานี่เองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ทำไปแล้วรู้สึกไม่ได้ดังใจ หรือการที่คุณใช้ชีวิตในปัจจุบัน อยู่กับตัวคนเดียวมากขึ้น อยู่กับออนไลน์มากขึ้น และสิ่งที่คุณโจฮานแนะนำนะคะ การแก้ไขปัญหาที่มันง่ายมากๆ โดยไม่ต้องพึ่งยาใดๆ ก็คือการเข้าสังคม การเจอคน การทำงานเป็นกลุ่ม Be us, be we, be a team of group เขาบอกว่าด้วยไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปอะค่ะทำให้คนเราอะจะหันมาให้ความสนใจกับตัวเองคนเดียวมากขึ้น โดยไม่สนใจคนข้างๆ คนรอบข้าง หรือแม้แต่สังคมเพื่อน ถ้าเป็นไปได้นะคะ การที่จะทำให้คุณมีอาการที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม กว่าการที่คุณรู้สึกถึงความซึมเศร้านะคะ ก็คือการเข้าไปอยู่ในสังคม แต่ก็ต้องบอกนะว่าถ้าคุณไปอยู่ในสังคมที่ให้พลังงานกับคุณได้ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ และสำคัญค่ะ การที่คุณซึมเศร้าอะค่ะ มันไม่ได้เป็นความผิดอะไร เพียงแต่มันเป็นสัญญาณหนึ่งที่มาบอกกับคุณว่าบางครั้งการใช้ชีวิตในรูปแบบปัจจุบันของคุณ อาจจะส่งสัญญาณเตือนคุณเบาๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ